สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง เอมมี่ ชาแนล อีกแล้วนะคะ ทุกคนนะคะ ทุกคนอย่าตกใจเนาะนะคะ ที่เอ็มหายไปนานเนาะนะคะ เอ็มก็ขออภัยด้วยเนาะ เอ็มไม่สบายนะคะ เอ็มเจ็บคอเนาะนะคะ วันนี้ก็อาการดีขึ้นนะคะ เป็นเพราะอากาศหนาวด้วยแหละนะทุกคน ก็ขอให้ทุกคนนะคะ ดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองด้วยเนาะ อากาศหนาวเข้ามาแล้วก็ให้ห่มผ้าหนาๆนะคะใส่เสื้อแขนยาวเนาะนะคะ เพื่อที่จะไม่ป่วยไม่ไข้เนาะนะคะ ก็ก่อนจะไปรับชมคลิปแอปหาเงินฟรีมาใหม่นะคะ ฝากทุกคนนะคะ กดไลค์นะคะ กดติดตาม กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเนาะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปของเอ็มนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ทุกคนให้ทุกคนคลิกเข้ามานะคะ เอ็มจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเลยเนาะ พร้อมรหัสเชิญนะคะ ให้ทุกคนคลิกเข้ามาใต้คลิปเอ็มแล้วนะคะ ก็จะเด้งมาหน้าตาแบบนี้เลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ทุกคนป้อนชื่อทุกคนเนาะ ให้เป็นแนะนำนะคะ เป็นภาษาอังกฤษปนตัวเลขเนาะ ถึงจะสามารถเข้าได้นะคะ ข้างล่างนะคะ ให้ใส่เป็นเบอร์โทรศัพท์ของเรานะคะ เป็นเบอร์ที่เราโทรศัพท์ที่เราแบบใช้กับโทรศัพท์ของเราเนาะ เพราะว่าเวลาเราส่งไปเขาจะให้เราอะเอาเบอร์จริงของเราเนะเพื่อที่จะไปแลกกับรหัสยืนยันนะคะ ในการตรวจสอบเนาะ ถ้าเราคลิกเข้าไปที่คำว่าส่งรหัสแล้วนะคะ ก็จะมีรหัสขึ้นมาทางเราทางข้อความให้เราเลยนะคะ แล้วเราก็เอามากรอกใส่ที่คำว่าตรวจสอบนะคะ ส่วนด้านล่างนะคะ ก็เป็นรหัสภาษาอังกฤษนะคะ แนะนำให้เราตั้งเอาเองเนาะนะคะ แนะนำนะจดใส่สมุดกันลืมนะคะ เพื่อที่จะเราจะจำได้เนาะ เพื่อที่เราจะแบบไม่สับสนเวลาเราเข้าทำภารกิจเนาะนะคะ ส่วนรหัสเชิญข้างล่างนะคะ เอ็มก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิป ถ้าทุกคนคลิกลิงก์ของเอ็มนะคะ มันก็จะเด้งมาอัตโนมัติเลยนะคะ ป้อนรหัสฝากเงินก็รหัสที่เราตั้งนั่นแหละค่ะ รหัสเหมือนรหัสผ่านของเรานะคะ เอ็มได้ทำการสมัครแล้วนะคะ เดี๋ยวเอ็มขอข้ามไปที่หน้าของเอ็มเลยเนาะนะคะ พอเอ็มเข้ามาในหน้าแอปของเอ็มแล้วนะคะ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ แนะนำนะคะ ให้ทุกคนใช้เป็นเล่นทางเว็บเอาจะดีกว่าเนาะ เพราะว่าถ้าเราโหลดผ่านแอปมันก็จะเปลืองความจำโทรศัพท์เราซะเปล่าเนาะนะคะ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยนะคะ วันนี้นะคะเอ็มไม่ได้มาทำภารกิจให้ดูเนาะ เอ็มแค่มาบอกคร่าวๆว่าแอปตัวนี้นะคะยังสามารถใช้เงินได้อยู่นะคะ แบบหาเงินได้ฟรีเนาะ อาจติดขัดนิดนึงนะคะ เพราะว่าเอ็มไม่สบายเนาะนะคะ ทุกคนก็ต้องเข้าใจนิดนึงนะนะคะ ก็แอปตัวนี้นะคะ เป็นแอปมาใหม่ล่าสุดเนาะนะคะ ทุกคนสมัครมาปุ๊บนะคะ ทุกคนจะได้รับเงินฟรีสองร้อยบาทนะคะ เพื่อที่จะไปทำภารกิจเนาะ แอปนี้ก็เหมือนเช่นเคยค่ะ เหมือนแอปที่เคยรีวิวมาก่อนหน้านี้เนาะ เป็นแอปนะคะ สั่งซื้อของนะคะ เป็นการสั่งซื้อของแบบหลอกๆเนาะนะคะ ที่อยู่นะคะ ก็ส่งแบบหลอกๆเอาเนาะนะคะ เราก็จะได้ไปทำภารกิจเอาเนาะนะคะ เขาจะให้ทุนเรามาแค่สองร้อยนะคะ ให้เรามาทำภารกิจเนาะนะคะ พอเราทำภารกิจครบเราถึงจะปลดล็อกภารกิจอื่นๆได้นะคะ เพื่อที่จะเป็น วี ไอ พี ต่อๆไปเนาะนะคะ ส่วนมากนะคะเอ็มจะบอกเป็นแค่สายฟรีเนาะนะคะสายลงทุนเอ็มไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่เนาะเพราะว่าทุกการลงทุนมีความเสี่ยงนะคะไม่ว่าจะค้าขายหรือทำอะไรต่างๆเนาะทุกการลงทุนย่อมมีความเสี่ยงนะถ้าทุกคนยอมรับจุดๆนี้ได้นะคะก็ ไม่เป็นไรนะคะก็เป็นผลมันก็มีได้มีเสียเนาะผลผลได้ก็คือมันจะได้กำไรเยอะผลเสียก็คือเราไม่รู้ว่าเว็บเขาจะบินตอนไหนเนาะนะคะแต่ ถามว่าเอ็มแนะนำให้ลงทุนไหมเอ็มก็ไม่แนะนำให้ทุกคนลงทุนเนาะนะคะเอ็มแนะนำแค่สายฟรีเท่านั้นเนาะนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะให้ทุกคนนะคะคลิกเข้ามาที่รูปตัวคนนี้เลยนะคะ ตอนนี้มันจะเป็นศูนย์บาทอยู่นะคะทุกคนต้องไปกรอกข้อมูลของทุกคนก่อนนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะให้ทุกคนนะคะเข้ามาที่ ธนาคารนะคะบัญชีธนาคารของเราเนาะนะคะให้เรากรอกชื่อจริงของเรานะคะเบอร์โทรศัพท์นะคะหมายเลขบัตรธนาคารนะคะแล้วก็ให้ทุกคนนะคะเลือกธนาคารของทุกคนเลยนะคะว่าทุกคนใช้เป็นธนาคารอะไรเนาะนะคะแล้วให้ทุกคนเลือกเอาเลยเนาะนะคะ วันนี้เอ็มยังจะไม่มาเล่นให้ดูเนาะเอ็มมาบอกข้อมูลคร่าวๆเดี๋ยวค่าเอ็มเราจะลองไปเล่นดูนะคะว่ามันเล่นได้ เงินเท่าไหร่เนาะเอ็มถึงจะมารีวิวใหม่เนาะนะคะเอ็มแค่บอกข้อมูลคร่าวๆก่อนเนาะนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะก็เป็นชื่ออยู่ธนาคารนะคะก็เป็นก็คือธนาคารเราเปิดอยู่ที่จังหวัดอะไรนะคะแล้วก็ลงชื่อ จังหวัดของธนาคารลงไปเนาะนะคะ ชื่อนามสกุลก็ตามบัตรเราเลยเนาะนะคะชื่อภาษาอังกฤษนะคะก็เป็นชื่อจริงเราแต่ให้เป็นภาษาอังกฤษเนาะนะคะ ก็น่าจะประมาณนี้นะคะสำหรับตรงนี้เนาะนะคะเอ็มขอข้ามมาที่อื่นเลยเนาะ แล้วนะคะให้ทุกคนนะคะมาคลิก ที่คำว่านะคะ บัตรกำนัลของฉันนะคะ นะคะ นี่นะคะให้ทุกคนมาคลิกที่คำว่าบัตรกำนัลของฉันเนาะแล้วนะคะให้ทุกคนคลิกเข้ามาที่คำว่าแลกแลกเปลี่ยนเงินนะคะ นี่นะคะแล้วก็คลิกออกไปเลย สักครู่นะคะ นี่นะคะทุกคนก็จะได้เงินสองร้อยมาแบบฟรีๆเลยเนาะนะคะนี่ ทุกคนก็จะได้เงินสองร้อยมาฟรีๆเลยนะคะแล้วเราก็เอาเงินสองร้อยตัวนี้นะคะไปทำภารกิจของเราเนาะนะคะให้ทุกคนคลิกเข้ามาที่หน้าแรกก่อนเนาะ นี่นะคะทุกคนพอทุกคนคลิกเข้ามาที่หน้าแรกแล้วนะคะ ให้ทุกคนนะคะคลิกเข้าไปที่คำว่านี่สองร้อยที่ขึ้นเข้ามาเปิดแล้วนะคะให้คนคลิกเข้าไปเลย นี่นะคะเขาก็จะให้เราทำภารกิจนะคะทุกคนนะคะ ภารกิจนะคะก็ไม่ยากนะคะให้เราคลิกคำว่าครัว อัตโนมัตินะคะ นี่เลย นี่นะคะมันก็จะเราก็ต้องรอนะคะก็จะได้เงินเนาะนะคะรอสักครู่นะคะ ส่วนกำไรนะคะที่เราเล่นได้นะคะ มันจะ เด้งมานะคะ ประมาณไม่กี่ เราก็ต้องรอนะคะ เพราะว่าเราเพิ่งคว้าใบสั่งซื้อเนาะนะคะ ที่เอ็มทำไม่ได้นะคะ เพราะว่าเน็ตเอ็มนะคะ มันไม่ค่อยดีเนาะนะคะ เอ็มมาเล่นข้างนอกด้วยแหละมันอาจจะเน็ตช้านะคะ ถ้าทุกคนนะคะ แนะนำนะคะ ให้เล่นตรงเน็ตเราที่ดีเสถียรเนาะนะคะ ถึงจะแบบ เล่นได้ดีนะของเอ็มมันเน็ตไม่ค่อยดีเนาะนะคะเอ็มก็เลยมาบอกว่าวิธีเล่นทางคร่าวๆนะคะสำหรับแอปหาเงินฟรีเนาะนะคะ ก็ตอนนี้นะคะยังเปิดอยู่เนาะนะคะ ก็สายฟรีก็รีบกบโกยนะคะ ก่อนที่จะหมดโปรของเขาเนาะนะคะ ก็เงินฟรีสองร้อยนะคะ ทุกคนให้ทุกคนรีบกบโกยเนาะนะคะ ก็น่าจะประมาณนี้นะคะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ดูกันจนจบเนาะนะคะ เอ็มก็จะมารีวิวแอปหาเงินเรื่อยๆนะคะ ทุกคนก็ให้ทุกคนติดตามแอปติดตามคลิปของเอ็มเนาะนะคะ ที่เอ็มไม่สบายเพราะว่าเอ็มก็อยากมาทำคลิปให้ทุกคนดูเรื่อยๆนะคะ แต่ เจ็บคอนะคะ เราต้องได้ใช้เสียงเนาะนะคะ ก็ ให้ทุกคนนะคะ ดูแลตัวเองนะคะ ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยเนาะนะคะ จะได้แบบไม่ได้มีปัญหาเนาะนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ดูกันจนจบเนาะนะคะ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปแอปหาเงินของเอ็มนะคะ ก็ฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์นะคะ กดแชร์นะคะ ที่สำคัญนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเนาะนะคะ คลิปต่อๆไปนะคะ ก็จะออกมาดีกว่านี้เนาะนะคะ ค่าเสียงเอ็มกลับมาเป็นปกติแล้วนะคะ ทุกคน ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ดูกันจนจบเนาะนะคะ บาย